ปาฏิหาริย์บนเวทีลูกทุ่ง ต้นข้าวสุปรียา เจอเซอร์ไพรส์ที่ทำเอาอึ้ง ก่อนจะจบลงด้วยภาพที่อบอุ่นหัวใจที่สุด สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับสู่ช่องกุ๊กเขมราฐ ที่เราจะนำช่วงเวลาจริงจากการแสดงดนตรีลูกทุ่งมาเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องราวในวันนี้อบอุ่นหัวใจและน่าประทับใจที่สุดค่ะ เป็นเรื่องราวของนักร้องสู้ชีวิตรุ่นเล็ก น้องต้นข้าวสุปรียา ที่งานคอนเสิร์ตวัดบ่อระแหงคณาราม จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อคืนก่อนที่ผ่านมา น้องต้นข้าวมีทั้งหมด 2 งานค่ะ โดยน้องต้นข้าวโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กต้นข้าวสุปรียาว่า คิวงานวันที่ 30 กันยายน เวลาแสดง 20.00 น. ที่พิธีเปิดอาคารอเนกประสงค์ และแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการ แอทโรงเรียนวัดยางเกาะ ตำบลกลอนโด อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี งานที่ 2 เวลา 22.30 น. งานพิธีมุทิตาสักการะ พระมหาณัฐภูมิ เปรียญธรรม 8 ประโยค แอทวัดบ่อระแหงคุณาราม ตำบลพังตรุ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี มาเป็นกำลังใจให้หนูกันเยอะๆ นะคะ แล้วพบกันค่ะ พ่อๆ แม่ๆ FC ที่รักของหนู นี่ก็เป็นโพสต์ของน้องต้นข้าวค่ะ มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น สิ่งแรกที่ต้องชื่นชมคือสปิริตของน้องค่ะ ขณะที่น้องกำลังร้องเพลงอย่างสุดความสามารถ ไฟทั้งงานดับลง ท่ามกลางความมืดและความตกใจของแฟนๆ แต่น้องต้นข้าวในวัยเพียง 13 ปี กลับยืนยิ้มอย่างใจเย็น และบอกให้ทุกคนไม่ต้องตกใจ และเมื่อไฟกลับมา เธอก็ร้องเพลงต่อได้โดยไม่มีที่ติเลยค่ะ นี่คือหัวใจของศิลปินมืออาชีพจริงๆ ค่ะ ขอปรบมือให้ดังๆ เลยค่ะ คอมเมนต์จากแฟนคลับ น้องต้นข้าวเก่งมาก สมเป็นศิลปินตัวจริงค่ะ เหตุการณ์นี้ทำให้รักน้องมากขึ้นเลยค่ะ ประทับใจสปิริตของหนูจริงๆ ความสามารถที่แฟนคลับหลงใหลทั้งประเทศ และอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องพูดถึงคือความสามารถที่น่าทึ่งของน้องค่ะ โดยพลังเสียงที่ทรงพลังเกินวัยและความมั่นใจบนเวที น้องสามารถหยิบเพลงลูกทุ่งเก่าๆ กลับมาเล่าใหม่ในสไตล์ของตัวเองได้อย่างหลงใหล จนแฟนๆ ยกให้เป็นนักปลุกเพลงในตำนานเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงแนวไหน น้องก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้อย่างลึกซึ้งและมีเสน่ห์เฉพาะตัวค่ะ ฟังคอมเมนต์จากแฟนคลับค่ะ เสียงน้องต้นข้าวคือเสียงพิเศษจริงๆ ค่ะ ฟังน้องร้องเพลงเก่าๆ แล้วรู้สึกมีชีวิตชีวา รักในความกตัญญูของน้อง เป็นเด็กดีมาก และนี่คือช่วงเวลาที่ทำให้แฟนคลับหน้าเวทีอึ้ง แต่เรื่องน่าประทับใจที่สุดกำลังจะเริ่มต้นขึ้นค่ะ หลังจากน้องร้องเพลงไปได้สักพัก ก็มีคนมาบอกข่าวว่า คนที่น้องรักและรอคอยที่สุดคนหนึ่งมาให้กำลังใจอยู่เงียบๆในงาน นั่นก็คือคุณแม่ของน้องนั่นเองค่ะ ทันทีที่เธอพูดจบ บรรยากาศทั้งงานก็อบอวลไปด้วยความรัก ทุกคนช่วยกันมองหาคุณแม่ให้น้อง เป็นภาพที่น่ารักมากๆค่ะ น้องต้นข้าวก็ยังคงความน่ารักขี้เล่นไว้ได้อย่างเสมอต้นเสมอปลาย มีการแซวคุณพ่อที่ยกมือขึ้นมาถ่ายรูป เรียกเสียงหัวเราะได้ทั้งงานเลยค่ะ ไหนแม่ต้นข้าวยกมือให้หน่อยได้ไหมคะ อยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนอะอ้าว พ่อ คุณพ่อยกมือทำไมอะคะ อ๋อ ถ่ายรูป ชูสองนิ้ว นึกว่าแม่ แม่ต้นข้าวเปลี่ยนไปเยอะเลย ฮ่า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 แล้วก็ยังมีการนับถอยหลังให้คุณแม่มารายงานตัวอีกด้วยค่ะ เป็นการตามหาแม่ที่น่ารักที่สุดในโลกเลยค่ะ มาชมคลิปเต็มกันค่ะ
<laughs> แม่หนูเองแม่หนู อยู่ตรงไหนไม่รู้อะแต่หนูอะไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน เขาบอกว่าจะแอบมานั่งดูเงียบๆ มาจริงเปล่าก็ไม่รู้ ไหนแม่ต้นข้าวยกมือหน่อยได้ไหมคะ อยากอยู่ตรงไหนอะเอาคุณพ่อยกมือทำไมอ๋อถ่ายรูปชูสองนิ้วก็นึกว่ายกมือเพราะว่าแม่ต้นข้าวเปลี่ยนไปเยอะเลย <laughs> ไหนแม่หนูอยู่ไหนเนี่ย อยู่ข้างนอกหรือเปล่า มองไม่เห็นเลยอะแม่จ๋านับหนึ่งโอ้โหนั่นข้างหลังยกมือแม่หนูจริงไหมนั่นอะสายตายังสั้นๆอยู่แม่บอกจะมาแอบดูน่าจะมาแอบจริงๆน่าจะอยู่หลังต้นไม้นู่นก็เลยปีนดูอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้แม่จ๋านับสองแม่ไอคุณอุทุมพรค่ะให้เวลา3 นาทีให้มารายงานตัวอุ๊ยเห็นแล้วเพื่อนสาว <laughs> ยังไม่เห็นยังไม่เห็นเดินก้มหน้าก่อนคุณอุทุมพรอุ๊ยเห็นหน้าแม่แล้วเขินหมดเลยสวยเดี๋ยวต้องไปออกไลฟ์คอนไปหลบตั้งต้นไม้ก่อนไปคุณอุทุมพรเดี๋ยวต้องออกคอนเสิร์ตนะคะต้องแบบว่ามีค่าตรงค่าตัวกับคุณนิวไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้หรอกเก็บตัวก่อนมาหลังเวทีเลยมาเปลี่ยนใส่ชุดแดนเซอร์ไปเลยเรามันแน่อยู่แล้วเขาไม่รู้หรอกประมาณนี้นะคะโอเคจ้าเดี๋ยวมีเพลงหนึ่งมาฝากนะคะไม่เดินมาทำไมเนี่ยบอกให้เก็บตัวเรามันคนดังอ่ะมันเดินโชว์ตัวเป็นนางแบบเลยโอ้พ่อนุชนี่โอ้ หนูไม่อยากมีพ่อเพิ่มแล้วอะ <laughs> รู้ว่าแม่หนูสวย
มาฟังคอมเมนต์จากแฟนคลับกันค่ะ กรี๊ด โมเมนต์นี้มันดีต่อใจมาก รักความเป็นธรรมชาติของน้องต้นข้าว ดูแล้วน้ำตาไหลเลยค่ะ ซึ้งมาก และในที่สุด คุณแม่ของน้องต้นข้าวก็เดินออกมาจากกลุ่มคนดูอย่างเขินๆ วินาทีที่น้องต้นข้าวได้เห็นหน้าคุณแม่ชัดๆ รอยยิ้มของน้องก็กว้างที่สุด เหมือนโลกทั้งใบสว่างไสวขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เป็นภาพที่ตอกย้ำให้เราเห็นถึงสายใยความผูกพันที่ยิ่งใหญ่ระหว่างแม่กับลูก แม้ในชีวิตจริง พวกเขาอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา แต่ความรักและความห่วงใยไม่เคยลดน้อยลงแม้แต่วินาทีเดียวเลยค่ะ ใช่ค่ะ แววตาที่คุณแม่มองน้องเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ และแววตาที่น้องมองคุณแม่ก็เต็มไปด้วยความรักและความสุข มันเป็นพลังงานบวกที่ส่งไปถึงคนทั้งงานจริงๆ ค่ะ จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้เราได้เห็นหัวใจที่แข็งแกร่งและน่าชื่นชมของน้องต้นข้าว ทีมงานกุ๊กเขมราฐขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่อยู่เคียงข้างน้องตลอดไปนะคะ ขอให้น้องเป็นเด็กที่น่ารัก สดใส และเป็นนักร้องที่ประสบความสำเร็จยิ่งๆ ขึ้นไปค่ะ และแน่นอนว่าหัวใจสำคัญที่หล่อเลี้ยงน้องจนเติบโตอย่างงดงาม ก็คือความรักของคุณแม่ เราขอส่งความสุข ความภูมิใจ และความปรารถนาดีทั้งหมดนี้ ให้กับคุณแม่ของน้องต้นข้าวด้วยเช่นกันค่ะ ตอนนี้ช่อง YouTube ต้นข้าวสุปรียา Official กำลังจะถึง 100,000 Subscriber ใครยังไม่ได้กดติดตาม เข้า YouTube พิมพ์ ต้นข้าวสุปรียา Official แล้วกด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ และคราวนี้ก็เช่นเดิมค่ะ เราขอมอบคำคมนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ และทุกๆ ครอบครัวที่กำลังสู้ชีวิตค่ะ แสงไฟบนเวทีอาจดับลงได้ชั่วคราว แต่แสงแห่งความรักของแม่นั้น คือแสงที่ส่องสว่างนำทางในหัวใจของลูกตลอดไป และนี่ก็คือเรื่องราวสุดประทับใจที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องกุ๊กเขมราฐนะคะ เราจะนำเรื่องจริงจากใจคนลูกทุ่งมาเล่าให้ฟังอีกแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ